การถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆมีวิวัฒนาการเรื่อยมา ส่วนใหญ่เป็นเนื้อสัตว์ ผสมไขมันสมุนไพรเครื่องเทศและอื่นๆ ยัดไส้สัตว์ ตาก ผึ่ง กึ่งรมควัน มีมากมายหลากหลายตำรับ พริกแห้งแช่น้ำเอาเม็ดออกซับแห้ง เกลือป่น ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูด หอมแดง กระเทียม รากผักชี กะปิ โขลกละเอียด ผสมกับเนื้อหมูบดละเอียด น้ำปลา หัวกะทิ ไข่เป็ด คลุกเคล้าให้เข้ากัน ยัดไส้หมู ขยำเกลือป่นล้างสะอาดทั้งข้างนอกข้างใน ซับแห้ง ผูกหัวท้าย ขดเป็นวงกลม ย่างไฟจนเหลือง ได้ไส้กรอก เนื้อปลาช่อนย่างสุกยีหยาบๆ ข่าอ่อนซอยโขลกละเอียด น้ำปรุงรสปลาแนมมีหัวกะทิ น้ำมะนาว น้ำส้มซ่า น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลปี๊บ ถั่วลิสงคั่วเอาเปลือกออกบดหยาบ กระเทียมดองซอย ผิวส้มซ่าซอย หอมแดงซอย หนังหมูต้มสุกหั่นเส้น ข้าวสารคั่วป่น คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นปลาแนม รับประทานกับไส้กรอกหั่นพอคำ ได้ไส้กรอกปลาแนม แนมใบชะพลู ผักกาดหอม พริกขี้หนู พริกไทย กระเทียม รากผักชี โขลกละเอียด เนื้อหมูบดละเอียด ข้าวสวย ข้าวเหนียวนึ่ง เกลือป่น น้ำมันพืชเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมัก 10 นาที ยัดไส้หมูทำความสะอาดซับแห้ง มัดเป็นท่อนๆ ผึ่งแห้ง ย่างไฟ เป็นไส้กรอกข้าว แหนมขิงอ่อน ถั่วลิสงทอด ต้นหอม พริกไทย กระเทียม รากผักชี โขลกละเอียด เนื้อหมูติดมันบดหยาบ เกลือป่น ข้าวเหนียวนึ่ง คลุกเคล้าให้เข้ากัน ยัดไส้หมูทำความสะอาดซับแห้ง มัดท่อน ผึ่งแดด 1-2 วัน ย่างจนสุกเหลือง เป็นไส้กรอกอีสาน รับประทานกับขิงอ่อน ถั่วลิสงทอด ต้นหอม พริกขี้หนู กระเทียมโขลกละเอียด เนื้อสันวัวบดละเอียด ตับ ม้ามวัวสับ เกลือป่น ข้าวสวย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ยัดไส้วัวล้างสะอาดซับแห้ง มัดท่อน ผึ่งในร่ม 4-5 วัน ทอด ได้หม่ำเนื้อ พริกแห้งแช่น้ำเอาเม็ดออกซับแห้ง เกลือป่น ข่า ตะไคร้ ขมิ้น หอมแดง กระเทียม รากผักชี กะปิ โขลกละเอียด เนื้อหมูมันหมูบดละเอียด ใบมะกรูดซอย ผักชี ต้นหอมซอย น้ำปลา คลุกเคล้าให้เข้ากัน ยัดไส้หมูล้างสะอาดซับแห้ง มัดหัวท้าย ย่างจนสุกเหลือง เป็นไส้อั่ว รับประทานกับน้ำพริกหนุ่ม แคบหมู ข้าวเหนียวนึ่ง